ครับวันนี้ก็จะมารีวิว Haibo นะครับ เจ็ดสิบ ปอนด์ จี พี เอส นะฮะเป็น gen ใหม่ล่าสุดนะครับผม ตัวนี้เปิดกล่องมานะฮะก็จะมีตัว MotorGuide นะครับ มีใบพัดมาให้สองใบ มีแป้น foot control มาให้นะครับ แล้วก็มี รีโมทมาให้นะครับ สำหรับตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ดสิบ ปอนด์นะครับ สิบสอง โวลต์ เป็น MotorGuide ในคลาส สิบสอง โวลต์ที่ให้กำลังเยอะสุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เอา MotorGuide ลงนะครับ วิธีการก็ กดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันสไลด์ก้านไปข้างหน้า แล้วก็ปล่อยลงได้เลยครับ ให้ MotorGuide ล็อก แล้วก็ปล่อยลง ดับระดับความลึกก็ปรับง่ายๆด้วยตัวนี้นะครับ เป็นระบบล็อก นี่นะฮะ ปรับสูงต่ำได้ ขึ้นอยู่กับความสูงของเรือนะฮะ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการเปิดใช้งานนะฮะ เริ่มต้น ต้องเปิดที่รีโมทก่อนนะครับ ตรงนี้นะ อ่า พอเปิดรีโมทเสร็จนะครับ เอารีโมทมาแตะไว้ตรงปุ่ม on off ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ ตัว MotorGuide เขาก็จะเปิด อ่า รอพอสัญญาณไฟขึ้นเป็นสีเขียวก็แสดงว่าพร้อมใช้งานนะครับ ครับ อันนี้เป็นแป้น foot control นะฮะของตัว Haibo เจ็ดสิบ ปอนด์นะครับ ก็จะมีปุ่มเลี้ยวซ้ายขวาตรงนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้ก็คือปุ่มกดให้มอเตอร์ทำงานนะครับ พอเราเหยียบปุ๊บมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ปรับ speed นะฮะ ตัวนี้ก็ไว้วางเท้านะครับ ไว้สำหรับวางเท้า อ่า วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ที่ตัว MotorGuide ก็จะมีปลั๊กมาให้นะครับ เราเปิดฝาที่ปลั๊กนะครับ ปลั๊กเขาจะ fix อยู่แล้วนะฮะ ถ้าใส่ผิดมันก็จะใส่ไม่เข้านะ อ่า พอเราต่อเสร็จไฟก็จะขึ้นตรงนี้ ก็พร้อมทำงานนะครับตอนนี้ นี่ นี่ฮะ เห็นไหมครับ บังคับเลี้ยวซ้ายขวา บังคับ ให้มอเตอร์ทำงาน เรามาเพิ่มลด speed ตรงนี้นะฮะ สำหรับตัวแป้น foot control นะ จะไม่มีปุ่มสมอนะฮะ ถ้าเราจะปักสมอเราต้องใช้จาก ตัวรีโมทนะฮะ โอเค เราสามารถใช้ควบคู่กันได้นะครับ ควบคุมพร้อมกันได้ ทั้งตัวรีโมทและแป้นนะครับ เราใช้ ควบคู่พร้อมกันได้นะ สำหรับโหมดการทำงานนะครับ ก็มีด้วยกันหลายโหมดนะฮะ อ่า เบื้องต้นนะครับผมก็ control เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ปกติเหมือน มอเตอร์ทรอลลิ่งทั่วไปนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มสั่งงานใบพัดนะครับผม ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บ ใบพัดก็จะทำงานนะครับ เพิ่มลด speed ด้วยสองปุ่มนี้นะฮะ ถ้ากดปุ่มบน speed ก็จะเพิ่มสังเกตจากตัวเลขตรงนี้นะฮะ นะครับ speed ก็จะเพิ่ม ถ้าถ้าจะเบาก็กดปุ่มล่างนะครับ speed ก็จะลดลง แล้วเราก็บังคับทิศทางด้วยซ้ายขวาตัวนี้นะฮะ สังเกตตัวมอเตอร์ก็จะตัว MotorGuide ก็จะทำงานตามที่เรากดนะครับผม ตัวนี้ไม่มี delay นะครับทำงานแม่นมากนะฮะ โหมดต่อไปนะครับเป็น heading lock นะครับ heading lock เนี่ยการทำงานก็คือถ้า หัวตัว MotorGuide ชี้ไปทางไหน สมมติว่าเราต้องการให้ไป ด้านขวานิดนึงนะครับ เราหันหัวไปปุ๊บ แล้วเรากดปุ่ม heading lock ปุ๊บ อ่ะทีนี้ MotorGuide ก็จะเลี้ยง เลี้ยงเรือไปในทิศทางที่เรากำหนดไปครั้งแรกนะ สังเกต MotorGuide เขาจะหันเองนะ ผมไม่ได้บังคับนะครับ เนี่ยผมไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ หัว MotorGuide เขาจะเลี้ยวเองในทิศทางที่ผมกำหนดไว้ตั้งแต่แรก ถ้าเราจะหยุดใช้โหมดนี้เราก็กดปุ่ม heading lock ซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะหยุด ทีนี้เราก็มา control ด้วยรีโมทปกตินะฮะ สำหรับเมนูต่อไปนะครับ เราจะมาดูปุ่ม มันจะมีปุ่มควบคุมความเร็วนะครับ คือตัวนี้เหมือน Cruise Control ของรถนะฮะ อันนี้ผมตั้ง speed ไว้ที่ speed ใบพัดไว้ที่เบอร์ห้านะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพอผมกดปุ่มควบคุมความเร็วปุ๊บ มันจะมีค่าความเร็วมาให้นะครับ ตอนนี้ สองจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะลดลดลงมาให้เหลือ สองจุดสาม แต่ speed ใบพัดผมยังเปิดเบอร์ห้าเท่าเดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ผมลดเหลือ สองจุดหนึ่ง นะครับ ความเร็วมอเตอร์เขาก็จะลดลงเพื่อที่จะดึงเรือให้อยู่ที่ความเร็ว สองจุดหนึ่ง นะครับ สังเกตตัวนี้จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ ตอนนี้ลงมา สองจุดสอง เดี๋ยวเขาจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเหลือ สองจุดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ลงมา สองจุดหนึ่ง แล้ว นี่ฮะ ทางนั้นที่ speed ของมอเตอร์ยังอยู่ที่เบอร์ห้าเหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมลด ถ้าผมลดลงมาอีก เขาก็ลดลงมา อันนี้เขาต้องลด speed ลงมาช่วย เพราะว่าผมลดความเร็วลงมาเยอะนะ หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยเขาจะลด speed ลงมาที่ เดี๋ยวเขาจะไล่ลงมาเรื่อยๆ ให้เหลือ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วเขาก็จะเลี้ยงที่ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด ไม่ว่าจะมีลมมีกระแสน้ำทวนมา เขาก็จะเร่งจะเพิ่มเพื่อเพื่อเลี้ยงอยู่ที่ความเร็ว หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ สำหรับโหมดควบคุมความเร็วนะครับ ข้อดีก็สำหรับสาย trolling นะครับ ที่ต้องการความเร็วคงที่นะครับ ในการลากจูงเหยื่อนะฮะ เราสามารถตั้งความเร็วไว้ได้เลยครับ ว่าจะลาก สองจุดศูนย์ ไมล์ สองจุดห้า ไมล์ก็ตั้งความเร็วไว้ได้เลยครับ ทีนี้มีลมมีน้ำก็ไม่มีผลนะครับ MotorGuide เขาจะ เลี้ยงเรือในความเร็วที่คุณตั้งไว้นะครับ อันนี้คือข้อดีของโหมดควบคุมความเร็วนะครับผม สำหรับโหมดต่อไปที่เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นโหมด Anchor Lock นะครับ หรือว่าบ้านเราเรียกโหมดสมอนะครับ โหมดสมอคือการที่มอเตอร์ไกด์จะทำการเลี้ยงเรืออยู่กับที่นะฮะ ไม่ว่าน้ำจะไหลไปทางไหน ลมจะพัดไปทางไหน มอเตอร์ไกด์ก็จะเลี้ยงเรือให้อยู่กับที่นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายๆนะครับ ปุ่มเดียวครับ เรากดปุ่มสมอ พอเรือเข้าในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เรือเราจะอยู่เยื้องๆกับแนวเสาไฟฟ้าหน่อยนึงครับ อยู่กลางกลางคลองเลยนะ เดี๋ยวเราจะกดปุ่มสมอนะครับ ขึ้นสัญลักษณ์สมอนะครับ ใบพัดทำงานแล้ว ทีนี้มอเตอร์ไกด์เขาจะเลี้ยงเรือเองละ เขาจะเลี้ยงตำแหน่งหัวเรือไว้นะ ท้ายเรือเนี่ยจะปัดตามทิศทางของน้ำหรือว่าลมนะครับ ส่วนหัวเรือจะอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการที่เราปักไว้นะฮะ เราจะอยู่เยื้องๆกับเสาไฟฟ้านะ อันนี้ลมพัดมาทางนี้นะวันนี้ ลมพัดมาน้ำ น้ำก็ไหลมาทางเดียวกันกับลมนะครับ แต่ว่าวันนี้น้ำไม่แรงเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยน้ำกับลมที่ทางเดียวกันก็มีผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับ สังเกตจากขยะนะครับ ขยะจะลอยมาหาเรือ แต่เรือจะอยู่กับที่เลยนะครับ ถ้าเกิดกระแสน้ำกระแสลมไม่แรงเนี่ย มอเตอร์ไกด์เขาก็จะทำงานน้อยมาก สังเกตเขาจะหันน้อยมาก แต่ถ้าลมแรงคลื่นแรงหรือว่ากระแสน้ำแรงเนี่ย มอเตอร์ไกด์เขาก็จะทำงานเยอะ อาจจะหันซ้ายหันขวาเยอะ แล้วใบพัดก็จะทำงานเยอะ อันนั้นก็จะกินไฟเยอะขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ อยู่ตรงกลางคลองไม่ไปไหนเลย ขยะไหลย้อนกลับมาเห็นไหมฮะ แต่เรืออยู่กับที่ ให้ดูซ้ายก่อน นะครับ เรืออยู่กับที่ไม่ไปไหนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเคลื่อนย้ายหรือย้ายหมายนะ ก็ง่ายๆครับ ยกเลิกสมอก็คือกดปุ่มสมอหนึ่งครั้งปึ๊บเขาก็จะยกเลิกในโหมดสมอ แล้วก็มา control MotorGuide ด้วยระบบ manual เหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มทำงาน เพิ่มลด speed เหมือนเดิมครับ ซ้ายขวา พอเรา control ถึงจุดที่เราต้องการปุ๊บอยากล็อกสมอก็กดสมอหนึ่งครั้ง เขาก็จะล็อกเหมือนเดิมนะฮะ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ เวลาเราเรือเคลื่อนที่แล้วเรากดปุ่มสมอเนี่ย บางทีเรือมันด้วยแรงเฉื่อยของเรือมันอาจจะเลยไปนิดนึง เขาก็จะหันหลังกลับมาแล้วดึงเรือเพื่อเพื่อกลับมาณตำแหน่งที่เรากด ครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ MotorGuide ไว้ตกปลานะครับ ที่มีระบบ จี พี เอส ในตัวนะครับ มีระบบ Anchor Lock แนะนำเลยครับตัวนี้ Haibo เจ็ดสิบ ปอนด์ จี พี เอส นะครับ